นาทีที่ หกสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนลงเลย ซี เอ เอ็ม ก็ได้ กูสมัครมาเล่นกองหน้าให้เล่น ซี เอ เอ็ม match rating ไปเลย safe safe จังหวะนี้ต้องปิดไว้เอ๋ยเพื่อนแย่งมาได้ จับบอลลั่นไปถึงทีครับ ส่งมามาทางนี้ตรงนี้นี่กูรออยู่ เอ้ยตบมาดิ สามเหลี่ยมพอดีแล้วลูกนี้ซัด ไม่ซัดตีนขวาวะ เปิดเข้ามาลูกนี้จังหวะมงได้นะ ตัวเราใหญ่วันนี้รออยู่สามเหลี่ยมแล้วมาแล้วครับ ลูกนี้ซ้ายอีกแล้วไม่ไม่เข้าขวาวะลูกนี้จังหวะนี้เราต้องพลิกมาและพลิกสวยหลบไปได้แล้วครับ มีใครมันตูเดือดยิงเองแล้วพอว่าชนระวังขาแตกนะมาชนกับกูเอ้าอะไรก็เนี่ยโอ้โหโคตรมั่วเลย ต้องมาเพจที่แดน่าเรา หยุดการทำเกม เปิดเข้าไปลูกนี้ โอ้โหสาวสองสวยๆเลยไม่ส่งให้กูอะกูจะยิง <laughs> ลูกนี้หลุดมาเอากูไม่อยู่หรอกนี่ตัวใหญ่นี่ครับหลอกหนึ่งทีแล้วลูกนี้ไปอือหือนี่บล็อกได้อีกที โคตรนัวคืนหลังไปก่อนครับ ชิ่งกลับมาตรงนี้มาแล้วกูยิงลูกนี้โอ้ยอาจารย์ เตะตัดขาโอ้โหเริ่มเลย อุ้ย มาลูกนี้ ล็อกไปหนึ่งทีครับดูลีลาด้วยเอามันไม่ได้โคตรผิวอ่ะ <laughs> บอกเลยเอาแล้วจ่ายโอ้โหแล้วไปดักอีกทีกูหลุดมาจังหวะนี้แล้วต้องหักไปด้านขวาเรียบร้อยครับ ประตูแรก ยำตีนไก่ทำได้แล้วโอ้ยแล้วก็ลืมเซตท่าดีใจแม่น้องเลย